มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับในบ่ายของวันนี้ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีพี่น้องป้องปายนะครับบอกว่าเอ๊ะสถานการณ์โควิดระบาดอย่างนี้คือบ่ค่อยเห็นสสเพิ่นบ่ออกมา action เนาะ
อืม
เบิ่งคือยังเสยเตยเว้ยอยู่ว่าซั่น
เฮ็ดหยังอยู่น้อ
จากสสกลายเป็นอบตเอิ้นบ่ติงว่าซั่นเอ้าเป็นจังได๋คือเป็นสิน้อว่าซั่นพี่น้องป้องปายเฮาเดือดร้อนสสเพิ่นคือบ่กระตือรือร้นตอนที่เพิ่นคือเพิ่นตอนเพิ่นหาเสียงว่าซั่น
ครับ อืม
ตอนหาเสียงนี่บ้ายางพันว่ากะแอมกะไอก็ยังถามอยู่เจ็บคออยู่บ่ว่าซั่นครับคือมื้อนี้ป่วยจนจะตายแล้วก็บ่เห็นผู้ใดโผล่หัวมาให้เบิ่งแน่ว่าซั่น
อืม สสก็ย้านโควิดนำ
เออสสเป็นจังเป็นสิน้อบ้านเฮาเวลาเพิ่งพาบัดเพิ่งพาบ่ได้นะครับเวลาบัดบ่จะบ่อยากเพิ่งพาบัดมาหาดีขนาดได้ว่าซั่น
อืม
นี่บางคนก็พูดกันในกันแหนอย่างนี้นะครับ
อืม
เราเองก็จำขี้ปากคำกันในกันแหนของชาวบ้านมา ปรากฏว่าท่านสสเองก็คงจะได้ยินเสียงแบบนี้ครับก็เลยนะตอนนี้ปรับตัวแล้วครับ
อืม ต้องลงพื้นที่ได้แล้ว
ลงพื้นที่แล้วตอนนี้ครับยอมเสี่ยงเพื่อพี่น้องประชาชนครับอ้าว
น่ะ ครับ
เราไปดูกันฮะ
ครับ
สสวรสิทธิ์กันตินันร่วมกับนายกการกันตินันครับจับมือกันครับตั้งศูนย์ดูแลโควิดชุมชนตำบลไร่น้อยครับ
อืม ครับ
อ่ะไปดูกันครับ
ข่าวนี้จากทางมติชนออนไลน์นะครับ
ครับ
สสเพื่อไทยอุบลนะครับ ปรับพื้นที่ แปด ไร่ตั้งเป็นศูนย์ดูแลโควิดชุมชนนะครับ รอรับลูกหลานถ้าสู้ไม่ไหวกับเมื่อบานเฮาเด้อนะนะครับ โดยในวันนี้นะครับ สอง สิงหาคมนะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับ ว่านายกันกันตินันนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายวรสิทธิ์กันตินันนะครับ สสอุบลราชธานีเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับ มอบพื้นที่กว่า แปด ไร่นะครับ เพื่อจัดตั้งศูนย์ดูแลโควิด ชุมชนตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คนอุบลไม่ทิ้งกันนะครับ จำนวน ห้าสิบ เตียงนะครับ เพื่อรองรับผู้ป่วยที่จะกลับมารักษารักษาตัวที่อุบลบ้านเกิดนะครับ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น สาม จุดก็คือนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ จุดพักคอยนะครับ จุดที่สอง ผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วนะครับ แล้วก็จุดที่สาม ผู้ป่วยที่หายป่วยกักตัว สิบสี่ วันนะครับ โดยมีนายอำเภอเมืองอุบลราชธานี อบต.ไร่น้อยนะครับ ผู้นำท้องถิ่นนะครับ ได้มาร่วมบูรณาการทุกภาคส่วนทีเดียวนะครับ ทางด้านนายวรสิทธิ์กันตินันนะครับ สสอุบลราชธานีเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับ บอกว่าทีมงานและครอบครัวกันตินันนะครับ และก็สสพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานีทั้งเจ็ดเขตนะครับ ได้ประชุมรวม ได้ประชุมกันนะครับ ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องนะครับ ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ในครั้งนี้ ซึ่งเรานะครับ ได้เห็นเห็นว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากนะครับ และกลัว มีหลายเทศบาลนะครับ หลายอบต.นะครับ ไปขอใช้พื้นที่ทางจัง ทางวัดทางโรงเรียน เพื่อตั้งศูนย์พักคอยนะครับ แต่ชาวบ้านไม่กล้าให้ไปอยู่ใกล้ที่ชุมชนนะครับ จึงได้มอบพื้นที่ แปด ไร่นะครับ ที่บ้านนามึนหมู่สี่ ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นที่สวนของภรรยานะครับ ก็คือนางสาว พิทยาชัยสงครามนะครับ
โอ้นายกซิว
นายกสิวนายกนายกเทศบาลเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะครับได้จัดตั้งเป็นศูนย์ดูแลโควิดชุมชนตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองนะครับเพื่อที่จะรองรับพี่น้องที่กลับจากกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับได้ประมาณห้าสิบเตียงนะครับเพื่อรองรับผู้ป่วยนะครับที่เกินศักยภาพการบริหารจัดการในด้านการรับรองผู้ป่วยของโรงพยาบาลนะครับเพื่อคัดกรองและรอการส่งต่อไปไปรักษาที่โรงพยาบาลที่เหมาะสมนะครับและจะช่วยลดปัญหาการแพร่ระบาดและการติดเชื้อของคนในครอบครัวและชุมชนได้อีกด้วยนะครับ
ครับ
นะ
นี่ก็เป็นศูนย์ดูแลโควิดชุมชนตำบลไร่น้อยสสวรสิทธิ์กันตินันนะครับแต่ว่าเป็นที่ของภรรยานะครับผม
ครับ อืมฮึ
ในขณะเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นพวกเขาเรียกว่า
เครื่องใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ผ้าห่ม
เครื่องใช้ในภายในครอบครัวนะฮะผ้าห่มหมอนนะครับ
หมอน อืม
อ่าและก็ทางด้านผ้าปูเตียงต่างๆนะครับ
ครับ อืมมีพัดลมให้ด้วยนะ
ก็ดูแลกันอย่างเต็มที่ทีเดียวเอออย่างนี้ค่อยดู
อ๋อครับ
เอ่อค่อยดูดีหน่อยนะเพราะว่าเป็นสสก็ต้องจำเป็นต้อง
ครับ อือฮึ
มาดูแลพื้นที่ของตนเองนะครับไม่ใช่ว่าจะมาดูแลเฉพาะเวลาหาเสียงนะครับผม
ครับ
<laughs> เพราะว่าชาวบ้านเขาก็บ่นกระปอกกระแปดเนาะ
อือฮึ
เราเองก็มีหน้าที่สะท้อนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เขาออกมาดูแล้วก็ต้องปรบมือให้แหละครับผมนะต้องต้องชื่นชมนะฮะ
อืมต้องชื่นชมต้องชื่นชม ครับ
นี่ อันนี้อยู่ในตำแหน่งนะ
อือฮึ
แต่บางคนนี่ขนาดว่าหลุดจากตำแหน่งแล้วครับ ก็ยังมีจิตยังมีจิตอาสาอยู่ครับ
ยังทำ อืมอันนี้ก็ต้องยกนิ้วให้เลย
เออสุดยอดเลยคนนั้นยังอยู่ในตำแหน่งนะทั้งนายกสิวทั้งนายกอบตเออนายกอบจการ
ครับ อือฮึ ครับ
ทั้งสสวรสิทธิ์
แล้วก็สสด้วยนะครับที่ได้วาระ
แต่ว่าคนที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับ หลุดจากตำแหน่งไปแล้วครับแต่ว่าจะมีจิตใจห่วงหา
อืม
ห่วงใยพี่น้องประชาชน
พี่น้องประชาชน ครับ
แม่เป็นคนที่มีจิตอยู่ที่นครพนมครับเออ
อยู่ที่ไหนครับ โอ้โฮคนใจดีส่วนมากอยู่นครพนมนะ
คนนครพนมนี่นอกจากหน้าตาดีแล้วก็ยังใจดีด้วยครับผมนี่
นั่นได้โอกาสบ่
<laughs> อย่าชงนะพอชงแล้วก็
<laughs>
ฟาดทันทีเลยนะผมนี่ผมเป็นคือผมเป็นคนที่
เออ แหมนะ
<laughs> เรียกเป็นมือฟาดอยู่แล้วครับผม
อาๆ อาๆเดี๋ยวชงให้ครับเดี๋ยวชงให้ครับ <chuckles>
<laughs> ครับผม อดีตนายกอบจนครพนมคนเรียกว่า คนใจดีนะฮะเดินหน้าทำงานแม้ไร้ตำแหน่งนำทีมสอบจมอบสิ่งของเป็นกำลังแก่บุคลากรทางการแพทย์เบิ่งทีละ
อืม
ขนาดเราบ่ได้เป็นนายกอบจแล้วเราก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจเนาะ นะฮะ ทางด้านผู้สื่อข่าวของเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดข่าวเด็ดครับ ประจำจังหวัดนครพนมครับรายงานบอกว่าดร.สมชอบนิติพจน์ เป็นฮอดดอนคนนี้นี่ด็อกเตอร์คนนี้
ด็อกเตอร์อืม
เออวันคนธรรมดาดินี่ นะครับเฮายังว่าคนธรรมดาเนาะ อันนี้เป็นด็อกเตอร์สมชอบนิติพจน์ครับอดีตนายกอบจครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับหัวหน้ากลุ่มทีมรวมพลังเพื่อไทย เพื่อนครพนมพร้อมด้วยสมาชิกสภาก็คือสอบจนะครับของนครพนมแสดงว่าเราสอบตกนายกแต่ลูกน้องเราบ่สอบตกครับผม
<chuckles> อาแต่ลูกทีมได้อยู่
ลูกทีมยังสอบได้อยู่แต่ของสอบตก ก็ประกอบไปด้วยนายวัฒนาไตรราชสบจเขตหนึ่งอำเภอนาแกนายนาวินนามเรืองสบจเขตสามอำเภอนาแกนะครับแล้วก็นายทักษิณสิงห์ชาดีสบจอำเภอวังยางนายพงเทพโรจน์วิรัตสบจเขตสามอำเภอท่าพนมและก็นายวินิตตะบงสบจเขตหกอำเภอเมืองนครพนมครับเดินทางไปมอบสิ่งของและก็เครื่องดื่มชูกำลังแน่ยังมีน้ำใจอ่
แน
ยู่เครื่องดื่มชูกำลังครับให้แก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสนามอำเภอนาว่าและก็โรงพยาบาลสนามอำเภอศรีสงครามโรงพยาบาลสนามบ้านอำเภอบ้านแพงและก็โรงพยาบาลสนามอำเภอนาทมไอที่บอกมานี่บนว่าอำเภอนี่เขาอยู่ต่อๆกันได้ทัน
ใช่ไหมครับ
มันอยู่คนคนละฟาก
เห็นอาจต่อกันก็น่าจะอยู่ <chuckles> เอา
อยู่คนละฟากเลยครับผม
ถ้าคนไม่ใช่พื้นที่นี่ก็คิดว่าอยู่ใกล้ ๆกัน
นึกว่าอยู่ไกลๆกันนึกว่าออกจากวัดลินก็ไปซ้ำโล่งจากซ้ำโล่งก็สิไปอำเภอเดชไปบุญทลิกไปน้ำยืนตีว่าท่านคือพูดง่ายว่าจากซ้ำโล่งไปพุ่นไปโพไส้ครับจากโพไส้มาม่วงสามสิบจากม่วงสามสิบไปพุ่นหาสิรินธรนี่สิครับผมพูดง่ายว่าไปคนละทิศคนละทางเลยครับผม
อือฮึ เออ เออ โอ้โฮ คนละขั้วเลยนะ อืม ครับ
เพราะว่าผมนี่เป็นเคยเป็นเคยนครพนมกับพ่อฮูแน่อยู่
อืมต้องเชื่อครับต้องเชื่อ ต้องเชื่อครับ
เอ่ออย่างเช่นบ้านแพงก็อยู่ไกลกว่าหมู่นี่บ้านแพงอยู่พูนติดกับบึงกาฬหมดครับ
อืม ครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือนอำเภอหามดง หางดง จังหวัดเชียงใหม่นะ
เป็นไหนครับผม
<chuckles> อยู่ติดเมือง <laughs> ครับ
อยู่ติดเมืองบ่ นี่เพิ่นอยู่คนละทิศคนละทางครับทั้งนี้อดีตนายกอบจนครพนมครับอ่าผู้ใดเนาะตันเนาะเดี๋ยวมึงดูเพิ่นก็เอาลองมึงดูมีอยู่บ่นะก็สิพอเห็นอยู่แล้วมั้งเนาะ
อือฮึ
อดีตนายกอบจนครพนมเปิดเผยบอกว่าได้รับเสียงสะท้อนจากเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานว่าถึงงานจะหนักและก็มีความเสี่ยงถึงชีวิตแต่ก็ไม่ท้อถอยครับถือว่าเป็นหน้าที่และก็จรรยาบรรณที่จะต้องดูแลรักษาผู้ป่วยแต่ขออย่างเดียวคือเรื่องงบประมาณตลอดจนอุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็นในการปฏิบัติงานขออย่าให้ขาดแคลนครับไม่เช่นนั้นการรักษาและก็การป้องกันก็จะได้ผลไม่เต็มที่ผมเองก็ฝากต่อผู้ที่รับผิดชอบและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบตามแนวทางนี้นะครับแน่เพิ่นบ่มีอำนาจเนาะเพิ่นก็ได้แค่ฝากให้กันได้รับรู้มาจากรับลูกต่อจากท่านเจ้าที่
อืม อือฮึใช่ ครับ
นะครับผมก็ขอฝากไว้ซั่นครับผมจากทางด้านดรเอ่อดรสมชอบนิติพจน์อดีตนายกอบจนครพนมพร้อมคณะก็เดินทางไปให้กำลังใจและก็มอบสิ่งของต่อนะฮะที่โรงพยาบาลนครพนมโรงพยาบาลจิตเวชโรงพยาบาลสนามอำเภอท่าอุเทนและก็โรงพยาบาลสนามอำเภอโพนสวรรค์ครับท่าอุเทนกับโพนสวรรค์ก็ห่างไกลกันได้นี่และก็แวะเยี่ยมสนับสนุนการทำเตียงสนามของดรสุภวิทย์พันวงศ์นายกอบตโนนตาลอำเภอท่าอุเทนโดยกล่าวกับบุคลากรทางการแพทย์ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า ของนครพนมเพิ่มขึ้นทุกวันเจ้าที่ก็ทำงานหนักขึ้นเป็นหลายเท่าขอเป็นกำลังใจสู้ๆนะครับ
อืม
ตอนนี้นครพนมก็อยู่พื้นที่สีส้มครับ
ครับ ดีกว่าอุบลอยู่นะ
ก็ถือว่า คือเขาจะมีสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง และก็แดงเข้ม
ครับ
อันนี้ก็คือพื้นที่สีส้มก็คือต่ำสุดแล้วล่ะ
ครับ
เพราะสีเขียวตอนนี้ไม่เหลือแล้ว
ไม่มีแล้วสีเขียว <chuckles> ครับ
สีเหลืองก็ไม่เหลือแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่สีส้ม สีแดง แล้วก็สีแดงเข้ม อุบลเราก็อยู่สีแดง
สีแดง
แต่ว่ากรุงเทพแล้วก็เขาเพิ่มอีก สิบสาม จังหวัดนะเป็น
ครับยี่สิบเก้าจังหวัด
ยี่สิบเก้าจังหวัด เป็นพื้นที่สีแดงเข้มครับ
ดีนะอุบลไม่ติด <chuckles>
แต่อุบลเรานี่ผมก็ยังแปลกใจนะว่าตัวเลขนี่ของเราอุบลน่าจะติดสีแดงเข้มครับแต่ปรากฏว่าทางด้านโคราชแซงครับ
อืม ครับ
เออ เป็นที่น่าแปลกใจ
อืม น่า เขาน่าจะเมิ
อ่ะ
ประเมินในเรื่องของการติดเชื้อในพื้นที่มั้ง
อ่า สงสัยว่าการคุมสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะ
ครับ อือฮึ
เพราะว่าเราควบคุมการติดเชื้อในพื้นที่ได้ได้ดี
ครับ คือยอดสูงก็จริงแต่มาจากพื้นที่ต่างพื้นที่ครับ
อ่าเพราะนำเข้าจากต่างจังหวัด แต่ว่าในพื้นที่สามารถควบคุมได้จริงนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อจะว่าไปแล้วตัวเลขเราก็สูงจริงนะ
สูง สูงครับ สูง
ทีนี้ถ้าเผื่อเปรียบเทียบนะแต่ก่อนนี่โอ้ยคนติดเชื้อมือละคนสองคนก็บาดฝางกันเบิดเมืองเลย <laughs> คู่มือนี่ติดสี่สิบห้าสิบเสือเตยเวอร์อยู่
ชินแล้ว
<laughs> บ่ฮือบ่อือ
<chuckles> มีภูมิ มีภูมิ มีภูมิต้านทานทางใจแล้ว <chuckles>
บ่ย่าน ต่อไปนี่เกิดว่าติดมือละพันสองพันเข้าสิเสือเตยเวอร์อยู่นั่นแหละเนาะซ้ำว่าซ้ำไข่วันใหญ่หั่นละว่าซั่น
อือฮึ เออไม่ได้ ๆ ๆ นะ อย่าประมาทนะ <chuckles>
จะแล้วเบิ่งแล้วว่าเบิ่งสิพี่น้องบ้านเฮาเป็นสิบ่ค่อยฮู้ซาปานใดเด้นะครับผมแต่ว่าก็ดีอยู่ว่าไปไสเพิ่นก็
อือ <chuckles> ครับ
ขาดหน้ากากอยู่หั่นซะก็ยังถือว่าไข้อยู่นะครับบ่บ่ได้ประมาทเท่าที่ควรนะถือว่ายังถือว่าอันนี้อยู่
อาใช่ๆๆนะครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์นี้ก็ตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมนี้ย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้าก็ โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดสะอ้านครับผมก็เคยถามเสี่ยแจ้เด้เอ้าเป็นยังห้องน้ำเจ้าคือสะอาดเท่านั้นโอ้ยสำคัญเด้
อืม
อาจารย์นพรว่าท่านพอบางคนนี่เขาประเมินคุณภาพนี่บ่ได้เบิ่งจากฝีมือสร้างได้ว่าท่านเบิ่งจากห้องน้ำด้วยท่าน
<chuckles>
ถ้าห้องน้ำบ่สะอาดนี่โอ้ยขนาดห้องน้ำยังบ่สะอาดบ่เหลือละพวกนี้ว่าท่าน
ห้องน้ำห้องพักเออ อา ครับตัวชี้วัดเลยนะ <chuckles>
นะฮะนี่เขาตัวชี้วัดหนึ่งเลยครับผมห้องน้ำต้องสะอาดครับและก็รวมไปถึงในส่วนของการรับอัปเกรดของคุณนะเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของเราด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้นะครับและก็รวมไปถึงการติดตั้งแก๊สระบบ แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี อย่างครบวงจรครับแล้วล่าสุดนี้เสียแจ้เพิ่มการให้บริการนะครับเป็นตรอสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดให้บริการนี้ทุกวันเลยนะตั้งแต่สองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนทั้งการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับ นั่นคือรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับ เรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลือ อุบลสวิตบริหารจัดการให้เราก็กลับไปทำงานต่อเราก็กลับไปบ้านได้เลยครับเขาบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งเอาคุณจุลทิศตอนนี้เอกสารเรียบร้อยและกรุณามารับคืนได้ที่อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโทรสอบถามก่อนนะครับศูนย์
ครับ
หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ
ครับสะดวกสบายทีเดียวนะครับ ส่วนคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเขาจะทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิง หรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับฝากถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับพี่น้องประชาชน ท่านใดสนใจอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับโดยเฉพาะชนิดของเลนนะครับเขามีเลนกระจกเลน multi-coat เลน progressive นะครับคุณภาพต่างกันราคาก็ต่างกันแต่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะฮะที่อุบลการแว่นผมเองก็เป็นลูกค้าประจำมากว่า สี่สิบ ปีครับ
ครับ
มั่นใจในคุณภาพของอุบลการ